เปิดดวงลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนที่เตรียมตัวรวยรับทรัพย์รับโชคใหญ่ เป็นเศรษฐีป้ายแดงการงานก็โดดเด่นแฟนก็สายเปย์ดีสุดๆ สวัสดีปีใหม่และ Happy New Year ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ อี พี นี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าอาจารย์จะดูให้ตั้งแต่ครึ่งหลังของเดือนธันวาคมครับไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมเลยครับ แล้วก็อย่างที่ได้กล่าวได้บอกไปแล้วครับโอ้โหดวงดาวโคจรในเดือนมกราคมนี้ดีต่อใจดีต่อชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างมากเลยนะครับ จะบอกเลยครับว่ารวยมากเลยแหละจะได้จากอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะมีบอกได้ช่วงเวลาไหนเดี๋ยวบอกกันครบเลยนะครับและอาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้งห้าเรื่องที่ขึ้นอยู่นี่เลยนะครับ และแบบละเอียดเลยนะจะได้รู้ว่าไปฟังก่อนลุยก่อนทำก่อนจะได้รวยก่อนเลยนะครับแล้วก็เลขนำโชคท้ายคลิปอีกด้วยครับเมื่อพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ นี่แหละครับเริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยเราก็ต้องรู้แหละครับว่าชาวลัคนาราศีพิจิกมีดาวอังคารครับเป็นดาวประจำตัวเราดาวอังคารเป็นเกษตราธิบดีเทวีโชคเนี่ยถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมเห็นไหมตอนนี้ดาวประจำตัวเราก็เข้มแข็งมีกำลังนะครับแต่หลังยี่สิบเจ็ดไปแล้วครับ ไปลอยสถิตอยู่ในเรือนการเงิน นั่นก็หมายความว่าตัวเองเป็นบ่อกเกิดแห่งเงินทองทั้งหลายทั้งมวล เห็นไหมเพราะนั้นลุยทำได้ด้วยตัวเราเองเลยยิ่งขยันยิ่งรวยทำมากรวยมากทำน้อยรวยน้อยดาวอังคารดวงนี้อยู่ในเรือนการเงินถึงเข้าเดือนกุมภาพันธ์ไปเลยครับเพราะนั้นกุมภาพันธ์เนี่ย ทำได้ทั้งเดือนเลยครับนะเรียกว่าทำแบบไม่ต้องพักไม่ต้องมีวันหยุดเลยก็ได้แต่ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับตรงนี้และดาวอังคารก็หมายถึงอะไรกล้าแข็งขยัน เพราะนั้นเรายังต้องขยันอยู่นะต้องแข่งขันต้องฝ่าฟันต้องต่อสู้ ถึงแม้จะเหนื่อยแต่เป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่านะครับไม่ใช่เหนื่อยเปล่านี่แหละคือการดูดวงครับจะได้รู้ว่าคนขยันช่วงไหนแล้วคุ้มค่ามากที่สุดก็ช่วงเวลาแบบนี้แหละครับก็เรียกว่าเปิดมกรามาเนี่ยอาจจะพักน้อยกว่าคนอื่นบางคนเขาลาไปถึงวันที่ห้าวันที่สิบแต่ของเราเนี่ยเริ่มได้ก็เริ่มเลยนะครับเพราะจังหวะดีๆเนี่ยมันมีแค่เดือนนี้เดือนเดียวเลยนะเพราะนั้นก็ลุยทำขยันตั้งใจทำมาหากินนะครับ และไม่ได้มีแค่นั้นนะในเรือนการเงินดูจากรูปก็เห็นแล้วต่ำๆก็สี่ดวงครับโอ้โหโดดเด่นมากๆนะครับ อย่างเช่นดาวอาทิตย์เนี่ยมาแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาและมาก่อนอีกนะ แต่ว่าช่วงนี้การงานเป็นลอยในเรือนการเงินแล้วแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาอยู่ยาวถึงสิบห้ามกราก็ต้องรีบลุยเข้าไปอีกนะครับงานคือเงินเงินคืองานเห็นไหมนี่ก็โดดเด่น ดาวพุธอีกครับเดี๋ยวจะมาในวันที่เก้ามกราคมอีกโอ้โหก็เรียกว่าสามดวงแล้วครับตรงนี้วันที่ยี่สิบมกราคมครับดาวศุกร์มาลอยในเรือนการเงินนี่สี่ดวงแล้วแปลว่ามีเกณฑ์จังหวะที่จะร่ำรวยตั้งหลักตั้งตัวเป็นเศรษฐีใหม่เศรษฐีป้ายแดงเพียงแต่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยของเราดาวการเงินจริงๆเนี่ยยังลอยอยู่ในภพอริแค่นั้นเองก็ยังได้แต่มันก็ยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ให้รู้ไว้ว่าดาวพฤหัสบดีก็จะมีเกณฑ์เดินหน้าหลังวันที่เก้ามกราคมเข้าไปอีกเห็นไหมโอ้โหเดือนมกราเดินหน้าอยู่ในเรือนอริยังไงก็ต้องดีกว่าพักองศาในเรือนอริแหละอะก็เข้าใจไปว่าถ้าทำเนี่ยต้องได้ต้องมีแต่ถ้าทำเสร็จมีเกณฑ์จะได้มีคนเอาไปช่วยใช้หรือได้มาเอาไปแปรรูปทรัพย์สินต่อไงอย่าเก็บเป็นเงินสดเนี่ย รายได้ก็ยังจะอยู่กับเราแต่ถ้าช่วงเวลาแบบนี้โอ้โหหาได้เพียบแล้วสมมติหาได้เป็นล้าน แต่ดาวการเงินเป็นอริก็แปลว่าเดี๋ยวก็ออก เกือบล้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าได้มาเป็นล้านก็แปรรูปทรัพย์สินก็ยังจะอยู่กับเราเห็นไหมนี่คือเทคนิคง่ายๆแค่นี้เองช่วงนี้หาได้เยอะแล้วก็แปรรูปด้วยอย่าเก็บเป็นเงินสดทั้งหมดนะครับอ่านี่ตัวเราพาเลยนะสุขภาพร่างกายดูแล้วแข็งแรงมีกำลังวังชานะดูดีเลยแหละนะ ทีนี้มาดูการเงินและโชคลาภ อ่าทีนี้เราจะขยายความแล้วนะอ่านอกจากดาวตัวเองมาอยู่ในเรือนการเงินได้จากตัวเราเนี่ยดาวพุธเนี่ยมาจากเรือนลาภะอีกเห็นไหม วันที่เก้ามกราไปแล้ว ก็ยิ่งมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองเข้าไปอีกมีเสี่ยงโชคก็มีมุมที่จะถูกเห็นไหมดาวโชคลาภอยู่ร่วมกับตัวเราก็ต้องเลขที่เกี่ยวกับตัวเราสิชอบเลขอะไรก็เล่นเลขนั้นเลขอายุเลขวันเกิดเลขเบอร์โทรศัพท์เป็นต้นนะครับตรงนี้ก็มีเกณฑ์จะออกได้เงินได้รางวัลนะครับ นะแล้วก็ปากเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้อีกนะเพราะดาวพุธก็มาจากเรือนมรณะไง ต่างประเทศหรือออนไลน์โอ้ทำไปเลยเห็นไหมก็จะได้เงินนะครับตรงนี้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกันเยอะๆเดี๋ยวก็จะดีต่อมาอีกครับดาวศุกร์ โคจรอยู่ในเรือนการเงินครับวันที่ยี่สิบมกราคมดาวศุกร์มาจากภพปัตตานิปัตตานิก็แฟนคนรักสายเปย์ไงโอ้โหหลังยี่สิบมกราไปแล้วหรือได้จากลูกค้าได้จากหุ้นส่วนได้จาก partner ได้หมดเลยและได้เยอะเลยนะเพราะว่าอะไรดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงช่างโลดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ เห็นไหมก็ดีใจเลยมียศมีตำแหน่งได้ใหญ่ได้โตได้มากได้มายแต่ก็ฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่นะต้องฝ่าฟันโลดโผนหน่อยทำไปเลยครับ แล้วจะขยายความนะ ดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวอังคารเป็นไงครับศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาอ้าวเราเป็นอังคารนี่เราจะรับใช่ไหมปากหวานอย่างเดียว น้ำตาเรียกพี่เนี่ยได้แน่นอนนะครับ ดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวพุธอีกครับ อ่าเห็นไหมตั้งแต่วันที่ยี่สิบเป็นต้นไปถึงสิ้นเดือนมกราเนี่ย พุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำ ถ้าคนทำงานมีลูกค้าต้องไปติดต่องานพาลูกค้าไปริมน้ำเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำตลิ่งเบาะน้ำสระน้ำอะไรได้หมดหรือเราก็ดื่มน้ำเยอะๆก็ดีต่อสุขภาพเราพูดง่ายว่าน้ำเนี่ยเป็น key factor หรือไปเสี่ยงโชคอะดาวพุธก็โชคลาภเห็นไหมเสี่ยงโชคริมน้ำครับ ถ้าตรงนั้นมีบ่อน้ำสระน้ำแม่น้ำอะไรเนี่ยเสี่ยงได้เลยมีเกณฑ์จะถูกเห็นไหมหรือการงานเราก็ดาวอาทิตย์เห็นไหมเป็นเทวีโชคเจอกับดาวคู่ธาตุน้ำเราก็ต้อง เรียกว่า ใครทำงานเกี่ยวกับการขายน้ำเนี่ยจะโดดเด่นเลยแหละอะแต่บางคนไม่ได้เกี่ยวก็เออมีน้ำเป็นส่วนประกอบแล้วกันเป็นปัจจัยส่งเสริมที่จะให้เราประสบความสำเร็จเห็นไหมอันนี้ก็โดดเด่น นะการเงินโชคลาภบอกเลยคึกคักมากแต่ก็อย่างที่บอกขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยนะถ้าพื้นดวงเดิมท่านดีก็มีสิทธิ์จะจรมาดี ยิ่งได้มากแต่ถ้าพื้นดวงเดิมไม่ค่อยดีก็จะได้น้อยลดหลั่นกันออกไปถ้าอยากรู้ก็แอดไลน์ แอทไซเกตเทวามาดูดวงเจาะลึกกันได้นะครับแต่ให้รู้แหละภาพรวมดาวจรในเดือนมกราเนี่ยมันโดดเด่นครับเริ่มตั้งแต่ ปลายปีนี้เลยทีเดียวเชียวนะครับ ต่อมาเรื่องการงานครับอ้าวแน่นอนครับดาวการงานนี่โดดเด่นตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคมเป็นต้นไปแล้วก็เริ่มแล้วครับนั้นตอนนี้ก็ต้องขยันทำมาหากินไปเลยนะครับตรงนี้เป็นเทวีโชคเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้นะงานให้เกิดโชคเกิดลาภเนี่ยเทวีคือผู้หญิงใช่ไหมอ่ะติดต่อผู้หญิงผู้หญิงเป็นคนกลางเป็นสื่อกลางเป็นจิ๊กซอว์ไปติดต่อก็จะประสบความสำเร็จสองทำตัวให้น่ารักสดใสสว่างมีออร่าเน้น service เน้นบริการเข้าไว้ เห็นไหมเอาอกเอาใจลูกค้าเข้าไว้เดี๋ยวก็ได้แล้วนะครับยิ้มบ่อยๆอ่าเพราะเทวีก็คืออะไรยืนเฉยๆเขาก็รักอ่ะแต่ถ้าเราทำตัวดีอีกนะอ่อนน้อมถ่อมตนประนีประนอมอะไรอย่างเงี้ยก็ไป ก็รวยใหญ่เลยนะครับงานการจะเจริญรุ่งเรืองหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มาได้เหมือนกันใครตกงานมีเกณฑ์ได้งานเพราะเทวีโชคจะมานะครับ แต่ดวงนี้จะอยู่ถึงและอยู่ในเรือนการเงินด้วยนะก็จะได้เงินได้ทองเยอะแหละแต่หลังวันที่สิบห้าไปแล้วมกราคมการงานเรามีเกณฑ์จะต้องเดินทางอาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ต้องไปนั่นไปนี่ไปสัมมนาไปอบรมไปติดต่ออะไรอย่างเงี้ยหรือใครทำเกี่ยวกับออนไลน์โซเชียลก็ลุยเลยนะครับก็ดูแล้วก็จะโดดเด่นได้อีกต่อหนึ่งนะแต่คำว่าเทวีโชคนี่มันดีกว่าไงเพราะนั้นก็รู้เลยว่าตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคมถึงสิบห้ามกราคมงานการต้องลุยทำให้เต็มที่ครับเพราะเงิน จะมามากในช่วงเวลานั้นๆเลยนะครับตรงนี้อ่าหรือจะพูดถึงเรื่องการเรียนการศึกษาเนี่ยดาวพฤหัสเดินหน้าแล้วครับวันที่เก้ามกราเนี่ยก็จะจะเรียนจะศึกษาอะไรได้รู้เรื่องมากยิ่งขึ้นแล้วกันนะแต่ถ้าช่วงเวลานี้อาจจะเรียนแล้วไม่ค่อยเข้าใจหรืออารมณ์มันอยากจะไปเที่ยวอยากไปฉลองปีใหม่แล้วนะครับก็ไปก่อนได้แต่เก้ามกราเนี่ยจะกลับมาดีมากๆเลยนะครับหรือการงานเนี่ยจะเจริญก้าวหน้าหลังเก้ามกราคมไปด้วยก็ได้นะเพราะดาวพฤหัสบดีเดินหน้าเนี่ยดีแทบทุกอย่างเลยนะครับ ต่อมาเรื่องความรักโอ้โหอันนี้ก็ฮอตก็โดดเด่นสิครับเพราะดาวศุกร์ดาวคนรักอ่ะมาดีตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกธันวาคมครับคนรักทับตัวเราเลยเป็นปะยอมกับเราชี้นกชี้นกเป็นไม้ชี้ไม้เป็นนกก็บอกว่าใช่อะไรอย่างเงี้ย นะครับคือคู่จะยอมเราอ่ะ พอยอมเราเราก็ทำอะไรได้ก็ดีไปหมดอะถูกไหมจังหวะดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ยอมแล้วก็จะอยู่กับเราเหมือนปลาต้องโกเลยดูแล service เราเป็นอย่างดีแหละอะ แล้วพอวันที่ยี่สิบมกราคมครับดาวคู่ไปรอในเรือนการเงินนี่แหละครับได้เงินได้ทองจากคู่ครองคนรักหุ้นส่วนจัดไปเลยนะค้าขายเจรจาติดต่อสื่อสาร partner ลูกค้าพูดเยอะๆเลยขายของทำให้เต็มที่โอ้โหโดดเด่นนั้นเรื่องความรักก็เลยดูดีมากนะครับ แต่ก็อย่างที่บอก มีดาวมฤตยูลอยอยู่ดาวพฤหัสยังอยู่ในเรือนอรินะครับถ้าเป็นคนโสดก็มีเกณฑ์เจอคนที่เขาเรียกว่า มี มีเคยมีคู่มาก่อนนะเลิกลาหย่าร้างพ่อม่ายแม่ม่ายต่างชาติลูกกำพร้าคนสู้ชีวิตแบบนี้ได้นะครับและสังเกตเถอะ จะเด่นชัดเนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะช่วงนี้ฮอตแน่นอนเพราะดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวพุธ นะครับพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพโสมจนสมสาร โอ้โหมีการได้เสียกันมีความสุขกันนะครับตรงนี้ กำลังจะดูให้นะครับว่า ดาวศุกร์มาวันที่ยี่สิบหกเห็นไหมยี่สิบหกถึง เก้ามกราเนี่ยโอ้โหเสพโสมจนสมสารแน่นอนเพราะพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำทับตัวชาวพิจิกพิจิกก็เป็นน้ำอีกหืม เพียบเลยเห็นไหมฮอตเพราะนั้นถ้ามีอยู่แล้วก็อย่าไป เผลอไปมีสัมพันธ์กับคนอื่นนะไปมีกับแฟนเนี่ยจะดีที่สุดนะครับแล้วก็จะเบาลงไปหลังวันที่เก้า แล้วดาวศุกร์ก็วิ่งตามมาเจอกันอีกเห็นไหม วันที่ยี่สิบมกราถึงสิ้นเดือนมกราก็พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบาในเรือนการเงินได้โอ้โหอันนี้มีเกณฑ์ได้เงินได้ทองอ่าก็เรียกว่าสวีสวีวีวีมีความสุขแล้วก็แฟนก็ถูกใจชอบใจก็เปย์ให้เราอีกอะไรแบบนี้นะโอ้โหบอกเลยว่า ได้ดิบได้ดีกับตรงนี้เยอะมากเลยนะนั่นก็ยินดีด้วยแล้วกันนะถือว่าความรักอยู่ในมุมที่ดีนะแต่ก็ฝากหน่อยเพราะว่า มีมุมเสียเล็กน้อยก็คืออังคารตัวเราไปเจอดาวพุธไงเห็นไหมอย่างตอนเนี้ยก็เจออยู่นะครับเดี๋ยวอังคารจะย้ายหนีวันที่ยี่สิบเจ็ด เสร็จแล้ว ดาวพุธก็วิ่งไปตามเจออังคารอีกวันที่เก้ามกราคมไปแล้ว ไอ้นี้คู่วิวาทะไงก็แปลว่า พูดจากันดีๆน้ำเย็นเข้าลูกนะครับมักจะผ่านได้จะประสบความสำเร็จแต่ถ้าไม่ยอมกันรุนแรงใส่กันก็แตกหักกันได้เช่นเดียวกันเพราะอย่าลืมว่าเรามีดาวมฤตยูนะครับ เล็งลัคนาอยู่ในเรือนคนรักนะครับตรงนี้อ่าฝากไว้ด้วยนะ เพราะนั้นพูดจากันดีๆ สุดท้ายเรื่องครอบครัวลูกและบริวารแน่นอนราหูเจ้าเรือนพันธุออกจากเรือนอริแล้วอยู่ในภพปุตตะอ่ะก็มีโปรเจกต์โครงการอะไรด้วยกันไปท่องไปเที่ยวหรือจะซื้อบ้านซื้อรถ ทำเรื่องอสังหาริมทรัพย์ทำได้เลยก็อยู่ในมุมที่โดดเด่นนะครับ ส่วนในเรื่องบริวารก็ดาวพฤหัสบดีภพปุตตะเดินหน้าวันที่เก้ามกราคมก็อดทนหน่อยช่วงปลายปีอาจจะไม่ค่อยทำอะไรได้มาก แต่ถ้าข้ามมกราเขาจะขยันขันแข็งก็ทำได้ถึงแม้จะอยู่ในเดือนอริแต่ก็เป็นราชาโชคก็ไม่ต้องกังวลลุยทำหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมงานใหม่เพราะราหูเข้าไปเรือนปุตตะจะมีเกณฑ์เปลี่ยนหรืออย่างนี้ครับฝากไว้สำหรับคนที่ยังไม่พร้อมจะมีลูก เพราะว่ามีดาวพุธศุกร์อีกคู่อยู่ดูบางบ้างมาเสพสมจะสมสารก็เสพสมก็ได้เสียกันสุดท้ายก็ท้องไง เพราะราหูเข้าเนี่ยมีเกณฑ์ท้องก่อนแต่งครับเพราะฉะนั้นต้องทำยังไงป้องกันนะครับ อย่าไป เรียกว่าไม่ป้องกันหรือถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่ต้องไปมีอะไรกับใครต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องมีลูกก่อนแต่งหรือมีลูกต้องไปทำแท้งอีกโอ้โหไปกันใหญ่ลำบากเลยอันนี้บาปหนักบาปใหญ่หลวงนักนะเพราะฉะนั้นต้องระวังเพราะว่าดาวลูกยังไปรอในเรือนอริอ่ะเห็นไหมเรื่องนี้ที่เรื่องที่อยากจะฝากแต่เป็นเรื่องทีมงานลูกน้องก็จะมีเข้ามีออกปรับเปลี่ยนยังไงแล้วก็ control ได้และดาวประจำตัวเราดีมากอ่ะก็แปลว่าทำด้วยตัวเองเยอะๆครับทีมงานไม่ต้องมากมายลุยทำเองแล้วจะมีความสุขแล้วจะรวยครับ แปลว่าเดือน มกราคมชาวพิจิกจะรวยสุดๆในสิบสองราศีเลยก็ว่าได้นะครับยินดีด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สุดท้ายครับเลขนำโชคสี่สองสามเก้าหนึ่งครับขอให้ชาวพิจิกเฮงๆรวยๆแล้วฟังเสร็จก็ไปฟังของคุณพ่อคุณแม่คนที่เรารักคุณแฟนคุณลูกอะไรได้หมดนะอาจารย์ทำไว้ครบสิบสองราศีอย่าเพิ่งออกฟังกันต่อหรือจะกด Super Thanks ให้อาจารย์เกตเทวาก็ยินดีครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้หรือจะดูดวงเจาะลึกกันเลยก็ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้หมดเลยนะครับ
และนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็น guideline ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับและอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ด้วยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่เลยครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่สี่สิบบาทถึง หนึ่งพัน บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกรทเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับ ช่องอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับ นั่นแหละครับ เรียกว่าติดตามแล้วครับ ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับ แล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับ ให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับ ตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับ ยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับ รู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ สี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ สิบ ดวงครับ บวกดาวจรอีก สิบ ดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาว ทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวาร โชคลาภ ดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไร โรคภัยไข้เจ็บ
มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐ
และนี่นะครับก็คือการแอดไลน์ครับ at sign เกตเทวาหกห้ามานะครับก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับก็จะเจอภาพนี้นะครับก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับโอนเงินบัญชีอาจารย์เกรทเทวานะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพศเกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับอาจารย์เกรท